สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาใหญ่ครั้งแรก ต้อนรับปี 2568 จาก BOSSUMPUMP ในหัวข้อนวัตกรรมการปรับปรุงระบบบำบัดน้ำเสีย และเพิ่มประสิทธิภาพไบโอแก๊สเพื่อความยั่งยืนค่ะ ซึ่งบรรยากาศในงานนะคะ ก็เริ่มจากการลงทะเบียนเข้าร่วมงานในงานสัมมนาครั้งนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ และประสบการณ์เกี่ยวกับการจัดการระบบบำบัดน้ำเสีย และการใช้พลังงานทดแทน รวมถึงเครื่องมือและอุปกรณ์เทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรม เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบำบัดน้ำเสีย และเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตไบโอแก๊สค่ะ ด้วยการจัดงานสัมมนาเชิงวิชาการในครั้งนี้ เป็นความตั้งใจของบอสไก่ คุณอภิชาติ นรศรี CEO บริษัทภัทรพัฒน์ engineering จำกัด เป็นประธานเปิดงานสัมมนาเชิงวิชาการ และกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ค่ะ และอีกท่าน คุณภานุพงศ์ ศรีหจันทร์ MD Managing Director กรรมการผู้จัดการบริษัทภัทรพัฒน์ engineering จำกัดค่ะ และที่ขาดไม่ได้ของงานสัมมนาในครั้งนี้ ขอขอบคุณอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อาจารย์ดร.นุสลา สินบัวทอง ที่มาให้ความรู้เรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพ ระบบบำบัดน้ำเสียแบบไร้อากาศ พร้อมให้ความรู้เรื่องอุปกรณ์และเทคโนโลยีในระบบบำบัดน้ำเสีย อย่างอาจารย์ดร.ธนพล จตุรงคโชค และอาจารย์ดร.ปราโมท ศิริโรจน์ที่มาให้ความรู้ในเรื่องการควบคุมเชื้อจุลินทรีย์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตไบโอแก๊สค่ะ นอกจากนี้ในงานยังมีการจัดแสดงสินค้าอุตสาหกรรมนวัตกรรมใหม่ๆ ในด้านการประหยัดพลังงานและลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุง Centrifugal Pump Dynamic Seal ปั๊มน้ำที่ไม่ต้องใช้ซีล run dry ได้ และยังป้องกันการรั่วซึม ลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงค่ะ Self Priming ใช้ในงานระบบบำบัดน้ำเสีย งานสูบน้ำที่มีเศษตะกอนแนะนำเลยค่ะ เครื่องที่อยู่ด้านหลังนะคะ Submersible Mixer เครื่องกวนตะกอนใต้น้ำค่ะ ถัดมาเป็น Submersible Sewage Pump เป็นปั๊มสูบน้ำเสีย ใบร่องใหญ่ไม่อุดตัน ใช้กับน้ำเสียที่มีเศษตะกอนได้เลยค่ะ ถัดมาปั๊มดูดของหนืด Hose Pump นวัตกรรมใหม่ถูกพัฒนาใช้น้ำมันหล่อลื่นแทนการใช้จระบี สามารถทำงานต่อเนื่องได้ 24 ชั่วโมง สูบจ่ายได้ทั้งอาหารเครื่องสำอาง น้ำมันกากน้ำตาลเรซินเป็นต้น ถัดมาเป็นเครื่องรีดตะกอน Screw Press ประหยัดพลังงาน ประหยัดพื้นที่ แยกน้ำออกทั้งหมดในระบบเดียว ป้องกันการ service น้อยค่ะ เครื่องเติมอากาศประหยัดพลังงานแบบแม่เหล็กไฟฟ้า Maglev Turbo Blower สุดยอดเทคโนโลยีล่าสุดแห่งความทนทานและประหยัดพลังงานค่ะ รวมถึงเครื่องมือช่างต่างๆนะคะ จาก Super Tool บริษัทเครื่องมือรุ่งเรืองค่ะ ในด้านบริษัทซานแลบให้บริการเกี่ยวกับระบบสิ่งแวดล้อมอย่างครบวงจร เช่น เครื่องวัด DO เครื่องวัดแก๊ส เครื่องวัดคลอรีน เครื่องวัด pH เครื่องวัดความขุ่นเป็นต้น มีการเล่นเกมสนุกสนาน เพิ่มความบันเทิงในงานสัมมนา แจกของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับผู้เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ ได้ยิ้มได้หัวเราะ และมีความสุขกับงานสัมมนาค่ะ ในท้ายที่สุดเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านจะได้รับความรู้และข้อมูลที่มีประโยชน์ เพื่อนำไปใช้พัฒนาและปรับปรุงกระบวนการต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนยิ่งขึ้น การสัมมนาในครั้งนี้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ และการพัฒนาโซลูชันที่สามารถช่วยลดผลกระทบจากการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเข้าร่วมสัมมนาในวันนี้ และหวังว่าเราจะได้พบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ